สวัสดีครับ พบกับ Book bok Tor นะครับช่องทางที่จะบอกต่อทุกอย่างที่เกี่ยวกับน้องหมาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานที่เที่ยววิธีการเลี้ยงดู หรือเคล็ดลับการฝึกต่างๆนะครับที่ทำให้ชีวิตของเราและน้องหมาอยู่รวมกันได้อย่างง่ายขึ้นครับวันนี้นะครับผมไม่ได้มีสิ่งที่จะมาบอกต่อ แต่ว่าอยากมาคุยเรื่องดราม่านะครับของสุนัขกู้ภัยที่หลายๆคนบอกว่าดูผอมไปนิดนึงนะครับผมหลายๆคนก็เลยมีคำถามมาถามผมนะครับว่าแล้วสุนัขที่ healthy ครับควรหน้าตาเป็นยังไง จริง ๆ แล้วรูปลักษณ์ภายนอกนะครับมันขึ้นอยู่กับแต่ละสายพันธุ์ และก็จุดประสงค์ในการใช้ของเรานะครับผมที่หลาย ๆ คนนะครับคิดว่าสุนัข Golden Retriever ที่อยู่ในข่าวตอนเนี้ยครับดูผอมไปก็เพราะว่าเราอ่ะติดภาพลักษณ์ของสุนัขโกลเด้นที่เป็นสายประกวดมานะครับสุนัขที่เป็นสายประกวดเนี่ยครับเขาจะมีอุ้งเท้าที่ใหญ่กว่ามีกะโหลกที่ใหญ่กว่า แล้วก็มีไซส์ตัวที่ใหญ่กว่านะครับถ้าเทียบกับสุนัขโกลเด้นสายใช้งาน ส่วนสายใช้งานเนี่ยครับส่วนใหญ่แล้วอ่ะเขาจะถูกเพาะมาให้มีลำตัวที่ผอมกว่าที่ปราดเปรียวกว่า หุ่นเขาจะออก lean ๆนะครับกล้ามเนื้อเขาจะแน่นๆนะครับเพื่อที่เวลาไปปฏิบัติงานเนี่ยครับเขาจะได้มีความปราดเปรียวกว่า มีความทนทานมากกว่า สุนัขที่ตัวใหญ่แล้วก็มีเออน้ำหนักที่เถอะทะนะครับผมและถ้าถามผมว่าสุนัขที่ ร่างกายปราดเปรียวกับสุนัขที่โครงใหญ่ร่างกายดูแข็งแรงนะครับอันไหนดีกว่ากัน อันนี้ผมตอบไม่ได้ครับมันเหมือนกับการที่เราถามว่าหุ่นนักมวยกับหุ่นนักกล้ามอันไหนดีกว่ากันนะครับมันขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ในการใช้งานนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราต้องการความปราดเปรียว ความคล่องแคล่ว และความทนทาน หรือว่าเราต้องการความสวยงามภายนอกเนี่ยครับงั้นเรามาดูภาพนี้ดีกว่าครับเดี๋ยวผมจะ insert ภาพจาก Purina ให้ดูนะครับเป็น size chart ของสุนัขว่าสุนัขของเราเนี่ยครับควรจะหุ่นประมาณไหนถึงเข้าเกณฑ์ว่ากำลัง healthy หรือว่าหน้าตาแบบไหนคืออ้วนเกินไปหรือเป็นผอมเกินไปนะครับผมถ้าสมมติเราดูจากในชาร์ตนะครับเราจะเห็นว่าเลขสามเนี่ยครับเป็นเบอร์ที่ผอมเกินไป ส่วนเลข สี่ กับเลขห้านะครับเป็น range ที่กำลังดีสำหรับสุนัข ส่วนเลขหกเนี่ยครับเป็นสุนัขที่กำลังเริ่มอ้วนนะครับผมแล้วเรามาดูภาพถัดไปกันดีกว่าครับภาพนี้นะครับเป็นภาพที่ซูกำลังฝึกซาฮารานะครับโกลเด้นที่หลาย ๆ คนกำลังบอกว่าดูตัวผอมเกินไปนะครับผมถ้าเราเอาภาพของซาฮารานะครับมาเทียบกับภาพในชาร์ตก่อนหน้านี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าตัวของเขานะครับจะอยู่ใกล้เกณฑ์เลขห้ามากกว่าเลขสามด้วยซ้ำผมคิดว่าน่าจะเป็นเลขสี่กลางๆนะครับผมและซาฮาราเนี่ยครับเป็นหนึ่งในหมากู้ภัยที่มีความสามารถมากที่สุด มีความสามารถเก่งที่สุด เท่าที่ผมเคยเจอมาเลยนะครับผมส่วนตัวเจ้าของเองนะครับตัวซูเองนะครับก็เป็นคนที่ใส่ใจหมามากๆคนหนึ่งเท่าที่ผมเคยเจอมาทั้งชีวิตเลยนะครับผมผมเคยคุยกับเขาเรื่องโภชนาการทางอาหารของสุนัขเนี่ยครับเขาต้องตื่นเช้ามาทุกวันเพื่อที่จะจัดของที่สดที่สุดให้สุนัขเขากินนะครับและเขาจะ rotate เนื้อที่สุนัขเขาได้รับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อแกะ เนื้อกระต่าย เนื้อวัว เนื้อปลาแซลมอน หรือว่าเนื้อเป็ด แล้วก็อะไรอีกหลาย ๆ อย่างนะครับ เพื่อที่เขาจะได้มั่นใจว่าสุนัขเขาจะได้รับสารอาหารที่ครบทุกหมู่จากสัตว์แต่ละชนิดนะครับผมเขาใส่ใจสุนัขขนาดที่ว่าเขาไม่ยอมกลับประเทศบ้านเกิดตัวเอง เพราะว่านิวซีแลนด์เนี่ยครับเขาไม่ยอมให้หมาเข้าโดยที่ไม่ได้รับการกักตัวก่อนนะครับผมเวลาเขาจะพาหมาไปเที่ยวนะครับเขาต้องพาไปเที่ยวประเทศพวกเยอรมันหรือประเทศแถวยุโรปนะครับที่อนุญาตให้พาหมาเข้าได้ สุนัขกู้ภัยเนี่ยนะครับเป็นงานจิตอาสานะครับพวกเราทุกคนทำด้วยใจรักจริง ๆ เราต้องตื่นมาฝึกหมาตั้งแต่เช้าเราต้อง ดูแลโภชนาการทางอาหารของสุนัข แล้วก็ต้องพาสุนัขออกกำลังกายทุกวันเพื่อให้มั่นใจได้ว่าเวลาเขาไปปฏิบัติหน้าที่นะครับเขาสามารถทำได้อย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นนะครับก่อนที่จะบอกว่าสุนัขของซูเนี่ยครับดูผอมเกินไป หรือว่าจะบอกว่าเจ้าของไม่สนใจสุนัขนะครับ ผมอยากให้เราย้อนคิดถึงตรงนี้นิดนึงนะครับผมงั้นวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ หากใครได้ความรู้นะครับ หรือชอบคลิปนี้นะครับ ไม่ต้องกดไลค์ให้เพจผมก็ได้นะครับ แต่ไปกดไลค์ให้เพจสุนัขกู้ภัยแห่งชาตินะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับที่ออกปฏิบัติหน้าที่ และหากใครอยากช่วยทำงานจิตอาสานะครับ ก็สามารถติดต่อไปทางเพจได้นะครับของสุนัขกู้ภัย เพราะว่าทางเราเนี่ยครับต้องการคนที่จะมาเป็นเป้าเพื่อไปหลบซ่อนตามซากตึกต่างๆนะครับเพื่อให้สุนัขได้ฝึกค้นหา พอเขาออกปฏิบัติงานจริงเขาจะได้คุ้นเคยกับสถานการณ์นะครับผมและหากใครมีโกดังเก่าๆหรือว่าซากตึก หรือว่าพื้นที่ที่ไม่ได้ใช้นะครับแล้วสามารถอนุญาตให้พวกเราเข้าไปฝึกก็สามารถติดต่อมาทางเพจได้นะครับผมงั้นวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับก็ฝากติดตามเพจสุนัขกู้ภัยด้วยนะครับขอบคุณครับ